This most perfect evening for a game of football. Conditions are absolutely splendid, and the folk of this town have come out in their droves for this match.
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลองการแข่งขัน
All circumstance for
ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
ideal
รอบลีกสเตจคู่ระหว่างลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้าน PSV นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปการรบกวนเพื่อทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในวันที่ 27 พฤศจิกายน 2568 เวลาตี 3ตามเวลาประเทศไทยครับ ในส่วนของสถิติการเจอกันของทั้ง 2 ทีม 5 นัดหลังสุดเนี่ย เป็นทางด้านลิเวอร์พูลครับเอาชนะไปได้ 4 แพ้ให้กับทางด้าน PSV 1 หนครับ โดยหนล่าสุดที่เจอกันในเมื่อ ฤดูกาลที่ผ่านมาครับเป็นทางด้าน PSV ครับเปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้สุดมันครับ3-2 ก็มาดูกันว่านัดนี้ผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับรบกวนเพื่อนคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับ
Passing's good too,
คอมเมนต์
and he never seems to lose it
ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยกันครับ
Important moments. I'd expect this team to notch up a lot of clean sheets with him on board. <laughs> I wonder whether that has anything to do with you being a defender once upon a time, Jim. As you can see, we've already started here. Schouten does well there, alert.
นะครับผู้ตัดสินเป่าเขี่ยลูกเริ่มเล่นแล้วครับเป็นทาง
Jones.
ด้านลิเวอร์พูลชุด
Great run on the overlap here.
สีแดงจะบุกจากซ้ายไปขวาก่อน
Mohamed Salah.
โอซาร่า <laughs> จะเปิดมาตรงนี้ ยังไม่ผ่านผู้เล่นแนวรับครับ เปเรซิก อีวานเปเรซิก ไม่ได้ก็กลับมาตั้งที่แนวรับ
Gasiorowski. Perisic.
อีวานเปเรซิก หยอดมาด้านหน้าตรงนี้
Perisic clips one through. Last-ditch defending, but that'll do.
ปีโรจู เดียครับ โดนหม่งทิ้งโดยเคอร์ติสโจนเป็นบอลทุ่มของ PSV
Aimed in towards the centre. And that's been repelled.
โอซาร่าไหลมาตรงกลางที่ฮูโกเอเกติเก้
Vitz.
ฟอเรียนเบียส สายมีเติมให้แอนดูร สัน
Out to the left.
ดูรสัน
Very well to intervene.
จ่ายจังหวะนี้ติดทางด้านช็อตเทนครับ ช็อตเทนไหลมาทางด้านกลับขวา เดชกลับมาตั้งที่ช็อตเทน ฝากเข้ามาตรงกลาง
Gasiorowski.
ช็อตเทนอีกครั้ง
It's cagey early on from both sides.
เดชไหลมาทางด้าน แมนครับเล่นมาเวอร์แมน
Fairman wants to switch the play.
เปลี่ยนแกนมาทางด้านกลับซ้ายอีวานเปเรซิก
Perisic.
โอ้โห
It's out on the left now.
เป็น PSV เรียบที่ขึงเกมบุกใส่ครับตอนนี้
Really good feet.
อีวานเปเรซิก
Junior.
ฝากมาที่ ด้านกราบซ้ายครับเอนดิ้งโยดมาวูจิฟันไดเคลียร์มา
Played into the middle. And that has been clear.
ยังมาเข้าทาง ด้านแมนครับ
Keeps everyone guessing.
Time to deliver.
แมนโยกเข้าในมา เอสเปิดติดฉลับแล้วบอลยังไม่ออกแอนดูโรซัน
Forward it goes.
วางยาวขึ้นได้มาฟอร์เดนเวียสพักแล้วให้มาแม็กซิสเตอร์
Vince.
ย้อนคืนกลับมา
Robertson plays it forward.
อูโกเอกิติเก้
Now it's Mohamed Salah.
ไหลมา ที่โมเมซาร่า
Ekitike.
เอกิติเก้ เป็นมาที่แม็กซิสเตอร์
Callister.
แม็กซิสเตอร์ฝากมาฟอร์เดนเวียส โมซาร่าลกกลุ่มหน้าซัดเลยตรงนี้
It's
<laughs> ยัง super save เอาไว้ได้ครับผู้รักษาประตูของ PSV เคอร์ติสโจนตั้งให้โมซาร่า ซาร่าจะไปก็ไม่
No messing about, just bludgeoned away.
ได้ตรงนี้ โดนแย่ทิ้งออกข้างไปเป็นบอลทุ่มของลิเวอร์พูล แม็กลิสเตอร์ฝากมาที่โมเมดซาร่าฟอเรียนเวียตก้มหน้าเราซัดตรงนี้กัน1-0นะครับเอาเลยครับประตูแรกกับลิเวอร์พูลมาแล้วครับทางด้านฟอเรียนเวียสครับ
The shots!
โอ้โหมาจนได้ครับ
Pretty simple finish in the end, well done. And that's what the game is all about. Find space and finish, but you have to put the capacity to pick it up.
มาจนได้ครับทางด้านฟอเรนเวียสครับ นี่ครับโซบอสไลน์ให้มาแม็กซิสเตอร์โมเมดซาร่าฝากมาที่เวียสแล้วก้มหน้าซัดโค้งๆครับตรงนี้ ต้องชมทางด้านโมซาร่าด้วยครับถวายผ่านมาให้แล้วดูเวียสครับแตะเข้าขวาก่อนที่จะบรรจงปั่นง่ายๆเลยครับ
Deadlock broken. It's 1-0. And that ought to be the trigger for a really exciting and entertaining game from here on.
เทน เล่นมาที่ ทิวเวอร์แมน ว่า
Junior.
นำไว้แบบนี้จะเล่นยังไงครับทางด้านลิเวอร์พูล
Keselowski tries to get it forward quickly.
แมนฝากมา <laughs> ไปปีก็
Surely a foul, free kick.
ลึกมาถึงทางด้านอลิสันเบเกอร์ครับ แต่เหมือนผู้ตัดสินจะเป่าให้ได้ฟาวย้อนหลังเลยครับ เวอร์แมน ตอดเข้าใน มา
It's been levered clear. Oh, whistle's gone.
ยังไม่ผ่านบล็อก
Now then. No, the referee's judged that the offence took place outside the area.
แต่ เหมือนเคอร์ติสโจนจะไปทำฟาวตรงนี้
Yeah, well, they were exposed and vulnerable, and he knew he had to do something to prevent a goal there.
เวอร์แมน จงปั่นตรงนี้ก็1-0ขอไปครับเป็น1-1ครับโอ้โหกลับคืนสู่เกมครับทางด้าน PSV ครับ โอ้ไปเสียฟรีคิกเรนตราแบบนี้เวอร์แมนก็จัดให้นะครับ โอ้โหนำได้แป๊บเดียวนี่เลยครับลิเวอร์พูลครับต้องเสียประตูทุกนัดครับ โอ้ฟอร์มตกจริงๆครับช่วงนี้ครับ เริ่มที่จะสั่นคลอแล้วตำแหน่งผู้จัดการทีมของอาร์เนอร์ชรอตครับ
PSV grab the equaliser and we're all square.
เปิดยู ฟันได้
Oh, I think the coach will really be annoyed with that.
ให้มา ที่แม็กลิสเตอร์
Players were still thinking about their goal, just got caught napping.
ไหลมาทางด้านกาบซ้ายครับแอนดูโรซัน แม็กลิสเตอร์ กลับมาทางที่ช็อตเทน เดส ออกขวามาไม่แม่นแล้วครับเป็นบอลทุ่มของลิเวอร์พูล แอนดูโรซัน ผลเข้าในมาครับที่ โดมินิกโซบอสไร
Szoboszlai.
แอนดูโรซัน
Robertson.
จ่ายยัดมาอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ฟอร์เดนเวียตให้มาแอนดูโรซันแล้วหยอดเข้าในเอกกิติเกได้ควิดตรงนี้ก็ไม่ตรงกรอบเลยครับ
Alistair. Steered it. Just couldn't turn it in.
โอ้นี่ นะครับ
Well, being able to generate that amount of activity in the box means it's hard not to pick someone out.
โอกาส ทองของเอ กิติเก้ ครับแต่ว่า บอลมันลึกเกินไป ช็อตเทน คอยลำเลียงบอลขึ้นมาเองครับฝากมาตรงกลางเวอร์แมน มาทางด้าน กาบขวา
Peter, just look at this and see how the strikers are
เดส เปิดเปลี่ยน แกนมาครับอีวานเปเรซิก
drifting into right positions now. And that's tactical, is it?
อีวานเปเรซิกโยกเข้า
It's nothing full well.
ในมา
No, it's all related to the hope of creating space for midfield runners.
ได้ครับตรง นี้ โรจูเนียให้มาที่
Gravenberch goes to win it back.
บริกโซบอสไร
Till.
ติวฝากมาเปปีแล้วซัดตรงนี้หัวริซอนเบเกอร์ ยังทุบทิ้งช่วยไม่ให้ลิเวอร์พูลโดน
Save from the keeper.
แซงนำเลยครับ
Oh, that's a sparkling save. Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp. Played it short. Dest taps it into the area.
เปิดมาของเดสก็ติดอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ครับเป็นบอลทุ่มของ ด้าน PSV เรนสั้นมา
And it's been taken short.
เดส ฝากมาที่ บูโรจูเนียร์ ยิงตรงนี้ก็ติดชะแรบครับตรงตัวอลิสันเบเกอร์ โอซาร่าฝากมาทางด้านกับขวาเคอร์ติสโจน
Liverpool
ตอนคืนกลับมาตั้งที่โกนาเต้
making much progress.
หยอดโรยมาด้านหน้า เป็นกับทางด้านเดสครับออกขวามา
Veerman.
เวอร์แมน
Crossfield, changing the point of attack.
ไหลมาที่อีวานเปริซิก
Tiemann. It's off the ball.
แล้วผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกตรงนี้เลยครับ
Well, it has been
เป็นทางด้าน
even contest, as the scoreline suggests, and it has been more than decent to watch.
ลิเวอร์พูลครับยังเสมอกับ ทางด้าน PSV อยู่ 1-1 นะ ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ
Liverpool head into the dressing room after half
เดี๋ยวไป รับชมกันต่อใน ช่วงครึ่งเวลาหลังได้เลย ครับ
Two goals, one each. The game right on edge.
ครับผู้ตัดสิน เป่าเขี่ยรูเมนครึ่งเวลาหลังครับจะเป็นทางด้าน
Just back from your break, the second half.
PSV ชุดสีดำจะบุกจากซ้ายไปขวาบ้างนะครับ
Yeah, he's fouled him there.
วางยาวมา
Robertson gets it back.
อิสเตอร์ไหลมาทางด้านกาบขวาครับโดมินิกโซบอสไร
Szoboszlai. Konate.
โกนาเต้เล่นมาที่เคอร์ติสโจน
Jones.
มาตั้งที่โกนาเต้อีกครั้ง
Konate. Konate.
วางบอลยาวขึ้นหน้ามา
Forward. Schouten gets into the right position to intercept.
ถึงทางด้าน โมเมดซาร่า ออกซ้ายมา
Salah Eddine.
อีวานเปริซิก
Perisic. Junior.
เล่นมาที่บูริโรฝากมาที่แกตซิล
Tiemann spreads it towards the left.
ที่โจนตัดมาตรงนี้โมซาร่า เมซาร่าฝากมาตรงกลางเอกิติเก้เล่นมาที่โดมินิกโซบอลไลฝากมาที่ฟอเรียนเวียซันตรงนี้ก็2-1ครับโอ้โหหนีห่างอีกครั้งครับตอนนี้ลิเวอร์พูลแล้วฟอเรียนเวียสวันนี้ครับเหมาคนเดียว2 ประตูนะครับ
Immense talent. They just couldn't track him down.
โอ้มาดีจริงๆครับทางด้านฟอเรียนเวียสครับ
Lead this time round. Well, I think there's a few trying to claim offside, but he looks to have been on. Yeah, he was on.
นี่ครับบอลของเอกิติเก้ครับเล่นแล้วโมซาร่าแทงมาฟอเรียนเวียสซัดตามน้ำทันทีเลยครับ ชมโดมินิกโซบอสรายด้วยครับแทงช่องนี้มาฟอเรียนเวียสก็ยิงไม่ต้องจับเลยครับ
Well, this is what we've been waiting for.
Schouten. Till. Gravenberg gets his foot in there. Robertson.
โรเบอร์สัน
Van Dijk.
เป็นมาที่เวอร์จิลฟันได
Hoists it forward.
บอล วางยาวขึ้นหน้ามา
Well played, he saw that coming.
โมซาร่า ได้ที่โดมินิกโซบอสได้เกอร์ติสโจน
And it's Salah.
โอเอกิติเก้
Now it's McAllister.
ย้อนคืนมาอเล็กซิสแมกริเตอร์จะยิงตรงนี้ก็เบาเกินไปนะครับ
There's the shot! Big relief, it just needed better contact.
It was more possible than probable, and the outcome backed it up, Peter.
บอลวางยาวขึ้นหน้ามาเปปี้
McAllister.
เป็นที่แม็กลิสเตอร์วอจิฟันไดออกขวามาโกนาเต้ ไหลมาทางด้านเคอร์ติสโจน
Jones.
เคอร์ติ สโจนยกมาให้ฮูโกเอกิติเกตั้งมาไม่ถึงทางด้านโมเมดซาร่าครับโนเดส
And it's played forward. Dest drives it forward. Pepe.
เอาอวจิวฟันไดตัดได้ เอฝากมาที่ฟอร์เรนเวียส ยัดเล่นมาแม็กลิสเตอร์ โมเมดซาร่าโกมหน้าเราซัดตรงนี้จับบอลยาวไปช็อตเทนยังดักไว้ได้
That's a good ball to find him. Regardless of the outcome, it is good to see someone running at the defence like that.
อีวานเปริซิก กลับมาตั้งที่
Verlaine.
เวอร์แมน
Dest. Dest with the crossfield ball. And it's Perisic.
วันเปริซิกอีกครั้งนะครับ
Salah.
ทางด้านกับซ้ายเอนดิ้งไม่ผ่านโดมินิกโซบอสไร
Breaks on here.
โมเมซาร่าฝากประตูกลางฮูโกเอกิติเก้ แล้วไหลมาช่องนี้ฟอเรียนเวียสเจอแล้วซัดเลย <laughs> ติดบล็อกเลยครับ
Oh, that was well
แต่ก็ยังได้ไปลูก
product required.
เตะมุมของลิเวอร์พูล
Because of good lively movement, which pretty much dictated the pass.
โซบอส ไลเล่นสั้นๆมาเกิร์ติสโจน
Szoboszlai plays it short. Jones.
โดน ดักได้ย้อนกลับมาที่โซบอสไลโดมินิกโซบอสไลก้มหน้าแล้วซัดตรงนี้ติดแฉลบก็ยังมาเข้ามือผู้รักษาประตูอย่างโคว่านะครับ
And they've been caught out here. Szoboszlai. And the shot! Keeper on goal.
Well, the run was really impressive. The finish was depressing, and expectations were not met.
วานเป ริซิก ย้อนกลับมาตั้งที่ แนวรับครับบอมยาวขึ้นหน้ามาให้กับทางด้านแมน
Pepe.
เปปี้ เล่นมาที่เดส
Yes. That's a decent ball.
เอกิติเก้หลุดไหมตรงนี้
Ekitike.
กลับมาฟอร์เรนเวียสยกให้เอกิติเก้ไม่ถึงอีกนะครับ
Konate. Well, no doubt someone is being given special treatment here.
Yeah, now that he's scored, this defence is on high alert whenever he goes anywhere near the ball.
วานเปริซิกตอกส้นมา โมโรจูเนีย ไปผ่านโซบอสไดกลับมาตั้งที่เคอร์ติสโจน
Jones
โมเมดซาร่าให้มาฮูโกเอเกติเก้
Goes looking. Ekitike
โอ้ โหแล้วเอเกติเก้
has a look and has a go.
ตัดสินใจยิงตรงนี้ก็หลุดออกหลังไปเลยครับ
And that will sail harmlessly past.
Ekitike put absolutely everything he had into that. Maybe better luck next time.
บอลวางยาวขึ้นหน้ามาเปเป้
Can't get the better of his opposite number.
ติดทางด้านโดมินิกโซบอสไร ที่โจน ตั้งที่โกนาเต้
Konate.
แอนกาฟินแบกให้มาแมกกาทิสเตอร์ออกซ้ายมาครับแอนดูโรเบอร์สันตรงกลางมีฟอร์เรนเวียสขอเวียส
McAllister.
ไหลออกซ้ายมาแอนดูโรเบอร์สัน แล้วยกมาไม่ถึงอีซักเลย
Played in by Robertson.
ครับ
And he's there to cut it out.
This is good ball retention, and it should be enough from here, but they want to double their advantage.
บอลของทาง ด้านซูจิโนเดส โเทน เล่นทางด้านเดส วางยาวมา
Dest plays it forward.
มีแอนดูโรเบอร์สันบังเหลี่ยมอยู่ ให้เข้าใน วูจิฟันได้
Van Dijk.
ฝาก มาที่แม็กลิสเตอร์
Just a few more moments for them to hang on.
ฟันได้
Van Dijk
ยกเข้าในมา ครับ
plays forward quickly. Pass needed to be better than that, and he knows it.
แล้วแม็กลิสเตอร์ เอบี้ติดทางด้านทิว ไหลอันกาเฟน แบก
Tilly needed to come up with a better ball.
เป็นมาที่เคอร์ติสโจน
Peter, his body shape was a giveaway before he made the pass, and its obviousness was appreciated.
เคอร์ติส โจนย้อนกลับมาตั้งที่ โกนาเต้ มาทางด้านกลับขวาครับกาเฟนแบก
Gravenberch. Szoboszlai. Van Dijk. Up towards the front line.
ไหนจะหยอดมาตรงนี้ อีซักก็อยู่ใน
And
ตำแหน่งล้ำหน้าเลยครับ
he's straight offside.
ซันเดอร์อีซัก
Gravenberch.
มาที่โกนาเต้ จ่ายยัดมาโซบอสไรเคอร์ติสโจน
Szoboszlai.
เคอร์ติสโจนจะ ขามาตรงนี้ผู้ตัดสินเป่า นกหวีดหมดเวลาการแข่งขันตรงนี้เลยครับ
They can see comments on either side. It was a great game to watch.
เป็นทางด้านลิเวอร์พูลทำได้ครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะ
What are you thinking?
PSV ไปได้ 2-1เลย
Well, they approached this with a very clever
ครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ
I think they relied on strength to remain true to that, and
ก่อนที่จะจากลาไปในวันนี้ครับผมมีสินค้า
the manager
ดีๆมาแนะนำในช่วงท้ายคลิปวิดีโอยังไงก็
pat on the back.
For tonight's match, so it just remains for me to thank Jim Beglin alongside me and to wish you all
ฝากเพื่อนช่วย กันอุดหนุน แล้วก็สนับสนุน ด้วยนะครับผม
A very good evening.
ใครที่กำลังมองหาจอยเกมคุณภาพดีราคาถูก ผมมีมาแนะนำตัวนี้เลยครับ จอย BSP D8 รองรับทั้งเกม PC เกมมือถือ iOS และ Android รวมถึงเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation 5 และ Nintendo Switch พิเศษจอยตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถยืดขยายเชื่อมต่อกับ iPad ได้อีกด้วย ความสามารถพิเศษของจอยตัวนี้นะครับ มีบลูทูธเวอร์ชัน5.2 มอเตอร์สั่นคู่พร้อมฟังก์ชันไฟ RGB จอยตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในวิดีโอได้เลยครับ